ลายย้อย ถูกไหม
ฮะ
ถูกไหม ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
ถูกต้อง
ถูกไหม
แม่บีมาลองรองเท้า คนนั้นลองมั่งคนนั้น เหมือนมันเล็กเลยคุณ
Wieso?
อ่ะคุณมาบังกระจกฉัน คู่เนี้ยที่ตั้งใจจะมาเอา เหมือนลิเกไหม <laughs> สวยนะลิเกวิบวับวิบวับ
ของหนูสวยกว่าจำพู
คุณลองอ่ะใครจะซื้อให้คุณเหรอคะ
แม่ เสียเป็นชัมพูมามา
ลองข้างเดียว
ตัดสีชมพู
มาต้องการมาซื้อคู่นี้แหละแต่ได้มาแล้วก่อนหน้านี้คู่หนึ่ง
มามาคุมาสีชมพูแม่ทายมาไหม
คนดื้อสอนวิธีใส่รองเท้าเนี่ย จะมีตามร้านใส่รองเท้าเขาจะมีเจ้าอันนี้ให้ใช่ไหม
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อายเขาแล้ว
วิธีใส่คือไว้ด้านหลัง คนดื้อไม่ได้รองเท้าคู่ใหม่แต่แม่บีได้วันนี้แม่บีได้สองคู่เนี่ย
บวก